แล้วอ่าสบายดีพี่น้องมื้อนี้ภรรยาลุงพลเพิ่นสิมาเก็บผักเสียนไปเฮ็ดส้มผักเสียนพี่น้องเอ้ยผักเสียนกำลังกำลังออกดอกกำลังกินแล้วแซ่บซั่นเนาะ
มันบ่แซ่บแล้วมันแก่จังหน่อยแล้วนั่น
อันนี้เขาเอิ้นผักเสียนนะบอกให้มาเก็บแต่มื้อก่อน
เสียน ผักเสียนบ้านเฮาเอามาแต่บ้านเฮาโอ้แก่แล้วบ่ได้เก็บมัน มันใหญ่ไวๆค่ะมันฮ้อน มันออกดอกเบิดละมันจะหยาบหน่อยๆนั่นแหละซ้ำนี่ซ้ำยอดนี่โอเค แต่ตัวนี้แก่จังหน่อยละยามันยิงแก่ยิงมัน <laughs> เล่นบ่ออกมากแล้วเนาะตัวออกมากเอาไว้เอาเอาแนวมันซะแก่ละไอ้
เนาะ ผักเสียนมาแต่บ้านเฮาเด้อพี่น้องนี่เอาในมาแต่ลาวแต่ไทยเอาในมาปลูก
สมเสียนบ้านเฮาเด้อแต่คูปีมันบ่งามเนาะที่แท้มันมักแบบเค็มๆปีนี้มันงามเลย
มักขี้ไก่ใส่
อืมสองสามสามสี่มื้อใส่เทื่อหนึ่งใส่ทิศละเทื่อมันจังได้กินคันปลูกธรรมชาติบ่ได้กินเลย ดินมันบ่คือดินบ้านเฮาอากาศมันบ่คือบ้านเฮาอือหือมันแก่โพดแล้ว
เอาแล้วนะเคี่ยวกินมาได้สิได้กินสดๆเลย
อืมอยู่นี่เขาเจ้าจะไปเอาผักไปเอาหญ้าหยังบุมากินว่าผักส้มเสี้ยน <laughs> มันบ่แม่นได้ส้มเสี้ยนมันหยังมุส้มเสี้ยนฝรั่งอะ
ส่วนหลายมีแต่เขามีอยู่อันเขาอัดกระป๋องมาแต่ไทย
คิว เออมีอยู่อัดกระป๋องนั่นบ่เคยซื้อมากินดอก
ดอกงามเนาะ
อืม
ไปปลูกเฮ็ดดอกไม้งามบ่จ๊ะต้นบักถั่วพี่น้องกำลังเลยต้นบักถั่วกำลังเท้าเครือกำลังจะออกดอก
เอาเดือนแปดสิเบิดละ
อืม
อีกประมาณบ่ฮอดเดือน อีกเดือนหนึงเนาะอีกเดือนหนึงก็เบิดแล้วเด้นี่นะ
เนี่ย
ยามฮ้อนนะ
มะเขือกำลังพี่น้องกำลังจะออกมากนี่แน่อืมนี่ก็ต้นผักบุ้งโอ้ยุงเด้อยุงเด้อมียุงช่วยแบบนี้ยังมียุง
หนาวบ่หนาวยังมียุงเย็นบ่เย็นอากาศมีแต่สิบปลายซื่อๆนะแถวนี้นะเมื่อคืนมา
เมื่อคืนนี่จะมันสิบห้าบ่จัก
ฮอดอยู่บ่สิบห้าเมื่อคืนเนาะ
บ่ฮอดดอก
สิบสองสิบสามก็มีสิบเอ็ดก็มีโอ้ยซัมเมอร์เขาแฮงแอร์ก็บ่ได้เปิดห่มผ้า <coughs> นอนห่มผ้าเบิดคืน
โอ้พอดีได้
ได้หลายเติบอยู่ดอก
สามหนึ่งเนาะ
อืม
หมอนเลยเก็บตัดตัด
เอาดองแล้วก็ใส่ฟรีเซอร์เอาใส่แข็งเมี้ยนเออบ่แม่นเอาใส่ตู้เย็นเมี้ยนแล้วก็อยากกินแล้วก็ใกล้อยากกินแล้วก็เอามาปรุงเฮ็ดให้มันสมบัดเอาดองน้ำเกลือไว้อ้าวหยาบเบิดแล้วบ่แซ่บแล้วนี่นะบ่ได้เก็บลืมลืมเบิ่งอยู่บ้านมาสองมื้อยังบ่มีเวลา
ก็บอกเจ้าเก็บแล้วแต่มัน
ติดละครโพด <laughs> เบิ่งละครเบิดมื้อเบิดเว็น
ละครนี่เบิ่งละครเรื่องนี้
เบิ่งละครหลายโพดก็เลยบ่ได้อันนั้น
ละครเรื่องนี้เบิ่ง
ติดตอนติดตอนต่อ
เนาะเรื่องนี้หยัง
เรื่องละครไทยนะ
บักกันยังแสดง
โตโน่
บักโตโน่แสดงเศรษฐีอีสานขายมุกไปฮักสาวเศรษฐีกรุงเทพ ตัวมันนั้นม่วนตัวนั้นพอมันไปเจอกันกับพออี <laughs> บอกข้ากินผัวมึง
บักห่าขวามึงเอ้ย บักห่าขวามึง
มันก็คักตัวนึงเพราะว่า <coughs> เขาเอาภาษาลาวมาซับใส่กับใส่กับภาษาไทย
เจ้าจังไดยังเข้าใจกันเนาะปะ
มันมันก็ม่วนดี สนุกดี
ข้อยบ่มักแบบหนังแบบเฮ็ดดราม่าหลาย มักตลกตลก แบบอิจฉาหยังกันบ่มักเด้
แล้วก็ตบกันแล้ว
อืมตบ
ป้าพี่ป้าพี่ป้าเอ้า
ตบกันอิจฉาริษยากันบ่มักแบบนั้นบ่เบิ่ง
กุ๊กกุ๊ก
มักแบบสนุกสนาน เบิ่งนำหัวนำ
ข้อยเว้าซื่อๆข้อยมักลูกทุ่งลูกทุ่งข้อยเมืองหนังคือหนังหมึกหม่ำนี่มักอยู่หนังหมึกหม่ำมันออกลาวๆดีมักต้นเพลงคือกันหลายเพลงฟังแนวอื่นมันก็ม่วนอยู่ว่ามันบ่บ่มันบ่เอ่อซาบซึ้งคือเพลงลูกทุ่งเฮามันคนลูกทุ่งคันเพลงลูกทุ่งนี่คือว่ามันคักในใจ มันซาบซึ้งเข้าในใจ เพลงสตริงเพลงสากลเพลงอื่นๆมันก็ก็ม่วนอยู่นักบ่บ่คักคือเพลงลูกทุ่งเนาะ
ลูกทุ่ง
ข้ามันลูกทุ่งเอ้ย
เขาไม่ชอบลูกทุ่งติ เอาทำไมอ่ะ เอาคนไม่ยินเขาพูดเลยว่าสันข้ามันลูกทุ่ง ว้ายไม่ใช่ อันนั้นเขาพูดเรื่องเพลงเขาโอ้ย
สมอนปิดตอดตอดตอด เออ บักพริกเกลือกำลังสิเป็น แล้วเป็นหมากเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
โอ้ยลองแม่น คำว่า Thai pepper มันสิ Thai pepper หม้องใดนี่
มันนี่ยัง
หน่วยซ้ำ นิ้วโป้งอยู่
มันงาม มันพูดมันงามพูดมันกลายเป็น
No.
มันกลายเป็นพลังเพเปอร์
ลอง นั่น
เอ้บักเล่นโอ้ยกระต่ายมากินเบิดเลยบักเล่นนะ ตาย คือคือเอากระต่ายมากินเบิดเลย โอ้มังนี่เด้สุกก็ได้แม่ม
ว่าสิเก็บอยู่ ไปซื้อขี้ไก่มาใส่เออแม่ซื้อขี้ไก่แต่มื้อนี้
เบิดแล้วบ่
อืม แม่ซื้อเอาตัวเฮาไปอันนี้นะ ไก่นี่
โอ้ได้กินกระต่ายเด้
แต่ว่าบ่แซ่บปานใดดอกนี่นะ มันแก่แล้วบ่ได้เก็บมัน
เคี่ยว
ปกติมันกำลังใกล้สิออกดอกเก็บพอดี
ผักสลัดก็กำลัง
อืม ปลูกละละออกหน่อยเดียวนี่
อยู่ซ้ำนี่แหล้วเขามาเฮ็ดสมเขา
โอ้มันน้อยกว่านี้
ลุงพล โอ้บักเล่นเลยพี่น้อง
ที่
เก็บบักเล่นนะไปตำมักทั่ว
ตัวอัน บ่ฮู้ว่ากระต่ายหรือตัวหนูมันมันกิน เป็นโหบ่ลูก
ตายนะบ่
พี่วากไปเบิดละโอ้ย
ตายนะมากัดกินเดี๋ยวมันป้าป้ามันกิน
จังแม่นว่า โพดเนาะเจ้าเนาะ
ป้ามันกินเอาตัวมันจะเอารสต้มสุก
บอกว่าอยู่ไผอยู่มันยังว่ามากินของหมู่อยู่ เฮ็ดได้จังได้ ฮะ กินของข้อยนี่ ยังบ่ทันได้สุก
งามแน่นอนเนาะ
แตงนี่ก็แก่บ่ล่ะ
เป็นอะไรป่ะมักแตงเนาะ เกี่ยวเก็บไปหลายหน่อยเมื่อวานเอาไปตำอยู่
โอ้ยบ่อึดอัน คันแก่หลายมันก็บ่แซ่บมักแตงแต่มันหน่วยบ่งาม ได้แค่นี้แหละ
โอ้
มันหน่วยมันบ่งามเพราะว่าเราปลูกธรรมชาติเนาะ มันแบบว่ามันแบบ
โอ้ทำงานพี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้ ฉีดสเปรย์บ่ได้หยังแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ๆสิ
อืมบ่ได้ฉีดบ่ได้สเปรย์ปลูกธรรมชาติ
ใส่ขี้ไก่ <laughs> มักแตงบ้านเฮาอันนี้ หน่วยงามงาม บางเทิงบ่ได้ตัดใบเนาะ ปุ้มคือปุ้มมาใส่กันเบิด หน่วยมันก็บ่มีพูด มันมีหลายอยู่หักน้อยอยู่เนาะ หน่วยใหญ่เก็บคู่มือมือหนึ่งสี่หน่วยห้าหน่วยพุ่นละ ตัวนี้ก็งาม เก็บมือละสี่ห้าหน่วยพอพอได้เก็บไปกินแต่ละ
เอาผักใส่เออพี่นะ ไปลาบกินเนาะ
เด้
โอ้เด้อ
ลาบกุ้งเนาะ หักซื้อยอดมันมาอยู่เมื่อวาน
เนี่ย
สองสามมัด เขาขายมีแต่มัดสองดอนเฉยๆเพื่อมักแตงนะ
ตอบพวกนี้บ่ บ่ซื้อกินนะ
ตัวนี้ค่ะ
บ่บ่ปลูกแล้วซื้อกินก็ได้ มันแต่ดอนสองดอน
เมื่อเฮาปลูกเขาก็บ่ได้เก็บกินเขาไปซื้อกินเอา <laughs> ปลูกบ่ฮู้ปลูกคือหยัง
เขาขายเอาบ่ได้เพะ
ปลูกปลูกแบบ เราได้เบิ่งได้เฮ็ดแล้วก็แบบเรามีความสุข บ่ได้หมายว่าอยากกินดอก
นี่ มักอื้อเด้อนี่มักอื้อ ใหญ่เด้อลูกน่ะเนาะ
อืม
หน่วยนึง
มักแตงนั่นหลายอยู่หักมันน้อยๆอยู่ก็มีน้อยใหญ่ก็มี
อย่าเก็บหลายอย่ากินบ่เบิดเก็บหลาย
เก็บหลายก็กินบ่เบิดเก็บไปมื้อละสี่หน่วยห้าหน่วย
เก็บผู้ใดกิน
พอได้กิน บ่ได้ตัดใบมากัน อึออก อันนี้ก็สงสัยแก่แล้วล่ะเนาะมักแตงนี่นะ เก็บเอาแต่หน่วยมันที่ว่ามันแก่ เฮ็ดลาบกุ้งเนาะ
อืมทำไมอ่ะ
แซ่บ กับมากอันนี้นะ
มักใส่
มีอยู่เด้หลายอันน้อยๆกำลังโจก็หลาย
เนี่ย โอ้สิงไข่ก็มีเลยพี่น้อง โอ้สิงไข่ อันนี้
งามขึ้นแล้วเด้ อันนี้ก็ในกฐินอันนี้นะ เกษตรแม่นบ่ภาษาไทยเขาเอิ้น นายเกษตร
ไอ้หมอกระถิน
บ้านเขาเอิ้นกฐิน ทางทางภาคอีสานเขาเขาเจ้าก็เอิ้นกฐิน
อันนี้จะ
มันเผา
เป็นหัวได้เนาะ
อืมใกล้สิเป็นหัวแล้วมั้ง
ยอดมันเอาไปลวกกินได้บ่จ๊ะ
จะบ้านะปลูกกินหัวบ่ได้ปลูกกินยอด เขาใช้สิไปกินจักเทื่อ
นี่แล้ว
หมู่เขาเอาให้อันนี้นะเขาเอามาแต่บ้าน
ไปผัดแซ่บบ่จ๊ะ
เขาเอามาแต่ไทยบ่เขาเอาแกนให้ก็เลยมาลองปลูกเบิ่ง <laughs> เขาสิบ่ได้ขายแล้วบาดนี้หญ้านี่ก็เบื่อเด้
ไปถึงแล้วนะของ
รกแล้วก็ออกรกแล้วก็ออกใหม่
เรือนหลังนั้นบ่ตัดเอาหญ้า
พวกนั้นบ่ได้ตัดจักเทื่อปีนี้เนาะ
บ่มาเบิ่งเฮือนจักหน่อยให้คนเฒ่าแล้วก็บ่มาเบิ่งเฮือนโอ้เอาเลย
ไปซื้อบ้านหลังไหนก็มีแต่แบบหัวคนขี้คร้าน บ่เข้าใจว่ะ
บ่ตัดเอาหญ้า
นี่ก้ากล้วยเกือบแต่ปีกายประประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วยังไม่เห็นออกมาบางเทื่อว่ามันบ่ออกมันบ่เอาไปหอกทิมเอาไปถอกทิมพัดออกมาอันนี้ได้ห้าเดือนหกเดือนละโอ้ยมันกายแล้วเจ็ดแปดเดือนน้องเห็นสิออกมา
อันนี้เจ้ากล้าเนี่ยนะ
อืม
ตัวใหญ่ๆ
อุ้ยปลูกห้างอีแง่แล้วมันบ่ออกเลยว่าห้างอยู่แบบนั้นเลย
มันเป็น มันเป็นน้ำในมันบ่จะ
ไหนมันคือสิแก่คือสิโดนโพดละอันนี้ก็ว่าสิโลกทิมอยู่ <laughs> ปลูกแต่บ่ได้เก็บกินขี้ข้านเก็บเออแก่เบิดอันนี้ก็ได้
เขาเอิ้นหมากหยัง
โอ้บ้านเฮาเขาเอิ้นฮักเถิกคนทางเหนือเขาเจ้าก็เอิ้นคือกันเนาะเขาเอาไปแกงใส่ปลาแห้งเขียดแห้งใส่กบแห้งใส่นึ่งกับน้ำจิ้มกับแจ่วอย่าง
เชียงใหม่เชียงรายเขาก็กินดีคือกัน
โด อืมคนภาคเหนือกินทางเหนือบ้านข้อยเขาก็กิน
มันไชยบุรีหลวงพระบางเชียงใหม่เชียงรายแถว
มามาอโป้นะจะเบิ่งไหมมันจะแบบมันมีอย่างมากินน่ะก็เลย
จั่งใดจั่งก็จั่งหาหยังมาสีดปีหน้าน่ะ
โนสีมันก็เป็นแบบมันก็บ่แม่นออร์แกนิกแล้วเนาะเบิ่ง
บ่ก็นี้มันมีแนวมาจ่อหน่วยมัน
ไม่มีหยังมากินหน่วยมันเบิดก็เลยหากันเห็นมันเจาะหน่อยนึงก็หากันปิดไปอันเห็นน้ำจิ้มมันน้ำจิ้มหวานๆน้ำจิ้มหวาน
บ่ได้กินนะบ่มีบ่
ใส่ข้าวคั่ว
คันบ่มีหยังมาฉีดนี่
น้ำปลาร้า บ่บ่ได้กินอีหลีนี่ละอ้ายมีแต่ปลูกกินส้มจังซี่แหละจ้ะ
มันต้องได้
เก็บไปเก็บไปคุมื้อเด้
หาหยังมาฉีด
สิ มันมีข้อยบอกเจ้าแล้วให้สเปรย์ใส่ห่าแล้วไปมัดต้นโตแม่นก้นแงมนะนี่นะเจ้าบ่ฟังเลยมันมีอยู่สเปรย์
โอ้พี่น้อง